สวัสดีค่ะ แม่ปินเอาคลิปบ้านๆมาฝากนะคะ เป็นคลิปแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ กับอากาศแบบสดชื่นนะคะ ตอนช่วงประมาณเย็นๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านนอกนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายนะคะ พอตกเย็นๆอากาศก็เริ่มเย็นนะคะ อาพอตกกลางคืนก็อากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะคะ ยิ่งตอนช่วงเช้านี่คือจะแบบค่อนข้างหนาวมากเลยนะคะ ก็ต้องหาเสื้อผ้ากันหนาวมาใส่กันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ปินก็ถ่ายไว้ตอนช่วงเย็นๆนะคะของเมื่อวานนะคะ มาดูพ่อเปานะคะเอาควายเข้าคอกนะคะ แล้วก็พาชายปูนเดินเล่นนะคะ เดินไปเดินมานะคะ แล้วก็ถ่ายบริเวณรอบๆบ้านนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็เดอะแก๊งนะคะ แก๊งสี่ขานะคะ จะมีอยู่สามตัวนะคะ อันนี้ต้นมะละกอตานะคะ หวานมากๆเลยนะต้นนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบ้านนะคะ แล้วก็หลังบ้านนะคะ จะเป็นทุ่งนานะคะ บ้านแม่ปินก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ ห่างจากถนนมานิดนึงนะคะ รอบบ้านก็เป็นทุ่งนาส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบอากาศหนาวมากๆเนี่ยคือตอนเช้าเนี่ยจะไม่มีใครเห็นบ้านแม่ปินเลยนะ ถ้ามองมาจากบนถนนนะคะ เพราะว่าหมอกจะบังบ้านหมดเลยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นบ้านอยู่ในหมอกเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็แบบตอนเช้าเนี่ยคือเริ่มมีหมอกแล้วนะคะ อากาศเย็นนะคะ ก็จะหนาวๆแล้วนะคะ แม่ปินชอบมากเลยนะคะ อากาศหนาวเนาะ เพราะว่าแบบมันรู้สึกเย็นสบายดีนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบหน้าฝนนี่ก็จะแบบเฉอะแฉะนะคะ เละเทะนะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่คือร้อนมากนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบว่าเมษาพฤษภาอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ร้อนมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็ชอบมากเลยเนาะ อากาศสบายๆนะคะ อันนี้พ่อเปากับตานะคะ ก็ช่วยกันเอาควายเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ปินก็เดินเล่นเย็นๆนะคะ พอเย็นๆสักหน่อยก็จะพาชายปูนไปอาบน้ำแล้วนะคะ นี่อันนี้ตานะคะ ก็เดินกลับบ้านกันนะคะ หลังจากเอาควายเข้าคอกเสร็จนะคะ ประมาณ